มะเขือเปราะ
Good morning ค่ะทุกคน Welcome back to another vlog นะคะ อยู่กับกิ่งอีกแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ชื่อกิ่ง เป็น Air Hostess สายการบินหลัก อยู่ที่อเมริกานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไงกิ่งฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะ จะได้เป็นอัลกอริทึมนะคะ ส่งวิดีโอนี้ไปให้คนเห็นเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจในการทำ vlog ต่อไปค่ะ ซึ่งตอนนี้กิ่งอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่เมืองไทย หลังจากที่ vlog ที่ไปที่หัวหินมานะคะ กลับมาบ้านพัก1วัน แล้วก็วันนี้จะไปทำธุระที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ไปกับคุณแม่ แล้วก็จะไปแลกเงินเป็นเงินเยนด้วย เพราะเดี๋ยวจะไปแวะญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ไปหาอะไรทาน ทำลงทำเล็บอะไรอย่างงี้ ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้แบบ จัดการตัวเองเลย ก็คือเล็บผมยังไม่ได้ทำอะไรนั้นเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไป เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็จะไปหาอะไรกินด้วยกันค่ะ ลูกชิ้นหมูมาก่อนเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย
แม่บอกไม่ต้องปรุงก็คือพอดีแล้วของม้าเป็นเกาเหลานะคะ
พอดีแล้วค่ะ
เกาเหลาเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
เกาเหลา
ของกินเป็นเส้นเล็กนะคะ เพราะว่าชอบกินเป็นเด็กเส้นเส้นเล็กหนึ่ง ตุ๋นดูดิ
อร่อย
เอ็นอร่อยนะ เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น ลอดช่อง
โคโคนัทเหรอ
ลอดช่องกับมะพร้าว
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากจริง มี S อีกมี S อีกเหรอ
หรือว่า M พอดี กิ่งว่า M ก็พอดี
M นี่ก็พอดี
แต่ว่าแขนยาวไปไหมคะ
어릴 때 원했던 어른이 됐나. Thought I found, oh why she's mine. 놓칠까 달렸던 나. Let's just take it slowly. 늦음 어떤 때 같은 곳을 바라보고 있잖아. Go anywhere you
ขอบคุณค่ะ โอ้โห จานเบลเลอร์เลย Good morning ค่ะ เช้าอีกวันวันใหม่หลังจากที่เมื่อวานไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมานะคะ ตอนนี้เช้าแล้วอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะคือจะไปสยาม แผนจะไปสยามจะไปทำผม แล้วก็เดินเล่นแล้วก็กินข้าวข้างนอก แต่ว่าเช้านี้คุณแม่ทำเป็น ยำมาม่า ลาบมาม่า โอ้โห แล้วก็ใส่เป็นหมูยอนะคะ บอกเลยว่าฟิน พริกกี่เม็ดนะ
พริกป่นด้วยข้าวคั่วด้วย
พริกป่นด้วยข้าวคั่วด้วย ข้าวคั่วคั่วเองแล้วก็
พริกป่น
เหมือนจะมีผักชีลาวด้วยป่ะคะ
ผักชีต้นหอม
ผักชีต้นหอมไม่รู้อันนี้เป็นผักชีลาวหรือเปล่าหรือว่าผักชีธรรมดา
ผักชีลาวด้วย
ผักชีลาวหอมหอมเนาะ เดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปสยามด้วยกันค่ะ
Let's just take it slowly. 늦음 어떤 때 같은 곳을 바라보고 있잖아. Go anywhere you want to. Underneath the pressure, I oh, sometimes wish I knew it too. Fly away from tomorrow. 이제는 너무
มากินร้านฟูมิอยู่ในสยามพารากอนเลยนี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรกนะคะสั่งเป็น California roll แล้วก็แซลมอน roll สิแล้วก็เป็นชุดปลาดิบนะคะแล้วก็อยากกินไข่ตุ๋นกับอูด้งรู้สึกว่ากินอาหารไทยมาหลายๆวันแล้วก็วันนี้ขอกินอาหารญี่ปุ่นหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้กลับไปมาจะทำอะไรกลับไป
อ๋อกุ้งอบแล้วก็ซีฟู้ดค่ะ
กุ้งอบซีฟู้ดกลับไปจะไปกินเนาะก็เดี๋ยวขอกินอาหารญี่ปุ่นก่อนแล้วก็กลับไปกินอาหารไทยแซ่บๆเมื่อเช้าก็แซ่บละมาม่าลาบ
อ่า กลับไปอาหารไทย มาม่าลาบมาม่า
Good morning ค่ะ Good morning Good morning วันนี้เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับแล้วนะคะมาวันที่น่าจะ5หรือ6แม่ทำอะไรกินอยู่วันนี้มีแกงค่ะแกงเผ็ดนะแม่
แกงเผ็ดค่ะแกงไก่แกงไก่ค่ะ
แกงเผ็ด แกงไก่โห
แกงไก่ค่ะ
น่ากินมากพี่ทำตั้งแต่กี่โมงเช้าเลยเหรอ
เช้าเลยค่ะ
โห
6 โมง
แล้วตอนนี้ก็จะทำอีกเมนูหนึ่ง
ตอนนี้จะผัด ผัดกุ้งผงกะหรี่ค่ะ
ผัดกุ้งผงกะหรี่เมื่อวานนี้ที่ไปกินอาหาร ญี่ปุ่นอร่อยไหมแม่
อร่อยค่ะโลอะไรนะโล
อ๋อแซลมอนโรแล้วก
แซลมอนโลค่ะแล้วก็อูด้ง
็อูด้ง
อร่อยค่ะ
คนชอบอูด้งชอบกินเส้นเหมือนกันเนี่ยได้เขาเรียกว่ารู้เลยว่าได้มาจากใครนะคะติดเส้นก็คือชอบกินเส้นเหมือนแม่
อ่า
ไข่ลงก่อน
กระทะเลย
จะให้แกงเหลืองวันไหนก็บอกนะ
เนี่ยวันไหนดีวันนี้ดีไหมคะ
วันนี้ผัดให้มันเหลืองๆหอมๆนิดนึง เอากุ้งลงเหรอ โอ้ กุ้งตัวเบลเลอร์เลยมะ อันนี้ผงกะหรี่ เหลืองๆเนี่ยนะ
กุ้งผัดผงกะหรี่
แล้วใส่ หอมลง ใส่น้ำหน่อยนึง หอม น้ำมันหอยหน่อยนึง ก็ซีอิ๊วขาว ใส่
ต้นหอมขึ้นไฉ่ ต้นหอมขึ้นไฉ่
ต้นหอมขึ้นช่ายใส่ไข่
ค่ะ ลืมใส่ไข่ค่ะ
ลืมใส่ไข่นี่ก็เพิ่งรู้ว่าต้องเอาไข่มาทีหลังนะเนี่ย โอ้ยน่ากินมาก ดูความน่ากินหน้าตาของกุ้งผัดผงกะหรี่เช้านี้นะคะ กลับมาเมืองไทยรอบนี้ก็คือแบบไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ นี่เมื่อวานที่ไปตัดผมมา กิ่งว่ากิ่งไม่เคยกินนะมะ
เคยไหม
ไม่เคย
ลองก็ติดใจ
นุ่มๆนะเนี่ย
ยังไม่เคยกิน
Rare Beauty ค่ะ อันนี้เป็นลิปไลเนอร์สีอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าสีอะไร ต้องแกะดูนะ แต่ลองที่ข้อมือแล้วสวยดี แล้วก็เป็นลิปมัน Fresh นะคะ นี่ก็ของยี่ห้ออเมริกานั่นเลย นี่นะคะ ลิปไลเนอร์ เรียกส้มตำอะไรอันนี้
ส้มตำป่า
ส้มตำป่ามีหมูยอ
ส้มตำป่ามีหมูยอด้วย
โอ้มีมะเขือ
คือหมูยอที่เราซื้อมาเราจะได้ทำกินยังไง
มะเขือเปราะด้วย
เออมะเขือเปราะด้วย
แล้วก็กินกับขนมจีนเส้น
อื ม
ลองชิมไหม
อืม
น่าแซ่บมากเลย
อืม อืม
อร่อย นี่อันนี้คือผักอะไรเนาะ
ผักบุ้งมาลวกไง
เนี่ยเหรอ
ผักบุ้งลวก
นี่อย่างนี้นะ เนี่ย
อร่อยไหม เออ
เพิ่งเคยได้กินไอ้ ผัก อะไรนะ ผั
ผักบุ้งลวกค่ะ
กบุ้งลวก
แล้วก็มะเขือเปราะ
ผักบุ้งลวกกินกับมะเขือเปราะค่ะ
มะเขือเปราะเนี่ยมะเขือเปราะนี่ไง
Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วเช้าอีกวันหนึ่งก็กิ่งจะเดินทางไปญี่ปุ่น ก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์เช้ามากต้องออกจากบ้านประมาณตี 5หรือว่า6โมงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถือว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ที่กรุงเทพเนอะว่าอย่างนั้นเถอะเนอะแล้วก็เมื่อวานนี้ไปกินร้าน phedphed มาสาขาอารีนะคะ ก็คือว่าอร่อยทุกคนสั่งมาแบบว่าเป็น10อย่างได้มั้งแล้วก็กินเกือบหมดนะคะทุกคนแล้วแป้งสั่งชาไทยมาให้ด้วยชาไทยตามมือนะคะกินแบบชอบกินเนาะรู้สึกว่ากลับมารอบนี้กิ่งกินแต่แบบ ชาไทยอะไรเงี้ย ชานมเย็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะกินทุกวันเลยทุกคนอุ๊ยเล็บ เพิ่งทำมารู้สึกกุ๊กกิ๊กกิ๊กเหมือนจะหักแล้วนะคะกิ่งรู้สึกว่ากลับมารอบนี้กลับมาไทยรอบนี้กิ่งไม่ค่อยได้แบบ vlog อะไรมากนะคะนอกจากที่หัวหินที่ทุกๆคนเห็นคลิปก่อนนี้นะคะแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่นะคะก็ไม่ได้ออกไปไหนมากจริงๆว่าอยู่ที่บ้านนะแล้วก็จะมีออกไปก็คือออกไปเซ็นทรัล แล้วก็ ออกไปทานข้าวกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปสยาม กลับมาเมืองไทยรอบนี้ค่ะทุกคนกิ่งได้ชิมฝีมือขนมร้านเพื่อนนะคะอลิสคาเฟ่กิ่งว่าน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนอะร้านนี้นะคะความฉ่ำ หวานกำลังดีเนื้อมะพร้าวฉ่ำๆ กับใบเตย ดีงามมากคนเค้กลูกตาลนุ่มนี่คือหน้าคือท็อปปิ้งแบบแน่นมาอีกแล้วนะคะแช่เย็นๆนะหน้าร้อนแบบนี้นะคะต้องกิน ดีมาก texture ดีชิฟฟ่อนคือนุ่มแป้งนุ่มนะคะ นี่กินเพลินๆนี่คือกินได้ทั้งถ้วย ต่อมามาเจอกันที่ butter cookie นะคะเป็นฮ่องกงสไตล์นะคะ แนะนำอันนี้ต้องสั่ง vegan cookie cranberry นะคะกิ่งชอบกินแครนเบอรี่อยู่แล้วทุกคน คุณขาอร่อยมากจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างไปเลยอย่าลืมสั่งกันนะคะทุกคนอร่อยจริงๆอยากแนะนำลองส่งไปเป็นของขวัญก็ได้นะคะให้ผู้ใหญ่หรือว่าให้เพื่อนๆอะไรอย่างนี้เนอะคือเหมาะมาก ฟินมากค่ะขอบคุณอลิสคาเฟ่ค่ะ วันสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เรียก Grab ไว้นะคะแล้วก็ Grab กำลังจะมารับนะคะตอนนี้ก็คือ 4:39 ค่ะทุกคนอยู่กับ
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가야 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들 yeah. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐. 그냥 천천히 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만.